สวัสดีค่ะ เด็กๆทั้ง 12 ตัวมาแล้วค่ะเจียวจ้าวนิดนึง <laughs> วันนี้วันจันทร์ที่ 14 นะคะ วันจันทร์ที่ 14 นะคะ 14 สิงหานะคะ ตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณบ่าย 2บ่าย 3แล้วละมั้งเนี่ย ฮะบ่าย 3แล้วมั้ง ฮะลืมดูเวลาละ อาฮะอาฮะอาฮะ เด็กๆทั้ง 12 ตัวนะคะ วันจันทร์ที่ 14 นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ชมนะคะ ใครรอชมอยู่รอแป๊บนะคะ คือแบบเสียงดังมากๆเลย เงียบเงียบก่อน โอ้ย เงียบก่อนลูก ไม่เงียบเดี๋ยวเขาจะด่าเอานะจ๊ะเธอนะจ๊ะ เสนอหน้าเสนอหน้ากัน เสนอหน้ากันค่ะ ค่ะค่ะค่ะใจเย็นๆค่ะ ยังไงอะเราน่ะชอบโดดเดี่ยวเหรอฮะอโลเหรอ ฮะอโลใช่ไหม ไม่เห่าได้ไหมร้องเพลงแทนได้ไหมร้องเพลงได้ไหม อ่ะร้องเพลงเร็ว ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกน่ารักไหมคะน่ารักขอหัวใจหน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจไลฟ์สดทุกวันเลย ใครชอบขอหัวใจหน่อยนะคะใครชอบให้ไลฟ์สดแบบนี้นะคะขอหัวใจหน่อยนะคะ ขอหัวใจหนูหน่อยค่ะ เร็ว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  ใครชอบขอหัวใจหน่อยนะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดทุกวันเลย นะคะ เด็กๆทั้ง12ตัว มุดออกมาได้แล้วเนี่ยมุดออกมาได้แล้ว <laughs> ดูมัน เอาหัวเข้าไปเลยเอาหัวเข้าไปเลย ลิ้นแดงๆจะไว้ใจได้กา พอก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนเนาะ